สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมเราจะมาเริ่มต้นในวันนี้กันด้วยเรื่องของ Soft Power กันก่อนเลยนะคะแน่นอนว่าเรื่องของ Soft Power ทางรัฐบาลเนี่ยได้มีความ สำคัญคือให้ความสำคัญอย่างมากเลยนะคะเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะณตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานางพวงเพชรชุนละเอียดนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการรับฟังการนำเสนอ Thailand Soft Power Halal and Future Food ค่ะจากนายบุญเลิศอ่องไพบูลย์ค่ะรองประธานคณะกรรมการธุรกิจอาหารแปรรูปแล้วก็อาหารแห่งอนาคตสภาหอการค้าไทยนะคะโดยนายบุญเลิศกล่าวว่าอุตสาหกรรม Halal นะคะครอบคลุมสินค้าแล้วก็บริการเนี่ยได้แก่การเงินอาหารแฟชั่นสื่อและสันทนาการยาและการแพทย์ท่องเที่ยวเครื่องสำอางนะคะมีอัตราเติบโต เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบห้า มีมูลค่าประมาณ สอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐค่ะซึ่งประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกผลิตภัณฑ์ Halal และอุตสาหกรรม Halal ไทยได้รับการยอมรับในหลายประเทศเลยทีเดียวนะคะโดยอาหาร Halal คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบ ของการส่งออกอาหารทั้งหมดของไทยและร้อยละ หกสิบ ของการส่งออกอาหาร Halal ไปยังประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะได้แก่อินโดนีเซีย มาเลเซีย และบรูไนคิดเป็นมูลค่าเกือบ หกพัน ล้านเหรียญสหรัฐในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวว่าตนได้มองเห็นโอกาสนะคะในเรื่องของสินค้า Halal นะคะที่จะเป็นตลาดขนาดใหญ่ค่ะซึ่งมีผู้บริโภคเป็นจำนวนมากนะคะมีศักยภาพในการจับจ่ายสูงนะคะแล้วก็ในกลุ่มของ Future Food ที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องเราอยากที่จะใช้อุตสาหกรรมอาหารค่ะมาเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศนะคะแล้วก็อยากที่จะผลักดันในเรื่องของการทูตเชิงอาหารค่ะโดยไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นประเทศแรกๆเลยนะคะคุณผู้ชมที่ผลักดันเรื่องนี้ก็จริงอยู่แต่ว่าประเทศเกาหลีใต้ค่ะเขาผลักดันเรื่องนี้ไปได้ไกลกว่าประเทศไทยซึ่งต้องบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญนะคะในเรื่องของเงินทุนการตลาดการทำหลักสูตรนะคะแล้วก็การทำ Certificate ด้วยนะคะแล้วก็การส่งออกอาหารซึ่งจะช่วยให้สินค้าการเกษตรเนี่ยมีราคาที่ดีขึ้นค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เพราะเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าในประเทศเนี่ยก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเองนะคะมีรายได้ที่มั่นคงสร้างองค์ความรู้ในด้านอาหารให้กับประเทศไทยนะคะเป็น Soft Power นะคะโดยอาหารไทยรูปแบบใหม่ๆเนี่ยจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ เปิดโอกาสให้สตาร์ทอัพใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของอาหารสามารถเกิดขึ้นได้นะในช่วงท้ายเนี่ยนะคะท่านนายกก็ยังได้ฝากให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะให้มีการสนับสนุนในภาคของเอกชนโดยให้บูรณาการการทำงานกำหนดแผนนะคะกำหนดตัวชี้วัดให้ชัดเจนสอดคล้องกับความต้องการของตลาดและภาคเอกชนเพื่อที่จะขับเคลื่อนผลักดันให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางด้านอาหารเป็นแหล่งผลิตอาหาร Halal ที่หลายประเทศมีความต้องการค่ะ หลังจากที่ยูเนสโกค่ะคุณผู้ชมคะได้มีการประกาศให้เมืองโบราณศรีเทพนะคะของจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นมรดกโลกซึ่งก็สร้างความตื่นเต้นนะคะแล้วก็ความภาคภูมิใจให้กับคนไทยเป็นอย่างมากเลยนะคะที่เราเนี่ยจะได้เป็นเจ้าของมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญแห่งนี้นะคะ โดยพื้นที่ที่มีการตั้งเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนั้นเป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่ยังปรากฏร่องรอยหลักฐานซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัยของมนุษย์ที่มีมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์วัฒนธรรมทวารวดีและเขมรตามลำดับนะคะซึ่งรวมระยะเวลาที่มีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยถึงกว่า แปดร้อย ปีค่ะก่อนที่จะถูกทิ้งร้างไปด้วยสาเหตุโรคระบาดร้ายแรงหรือว่าปัญหาภัยแล้งประการใดประการหนึ่งหรือว่าทั้งสองประการนะคะในราวปลายพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า อันเป็นช่วงก่อนที่วัฒนธรรมสุโขทัยแล้วก็อยุธยาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแทนที่ ที่บริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสักนะคะแล้วก็ได้มีการพัฒนาตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัยอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันประกอบด้วยแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมสามแหล่งด้วยกันนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือเมืองโบราณศรีเทพค่ะโบราณสถานเขาคลังนอกนะคะแล้วก็โบราณสถานถ้ำเขาถมอรัตน์นะคะโดยแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมที่ว่านี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องแล้วก็มีความสัมพันธ์กันนะคะแล้วก็มีความครบถ้วนสมบูรณ์คงความเป็นของแท้ดั้งเดิมภายใต้คุณค่าตามที่ทางยูเนสโกเนี่ยได้ตามเกณฑ์เอาไว้นะคะแล้วก็เป็นตามเกณฑ์ข้อที่สองที่ว่าแสดงถึงความสำคัญนะคะของการแลกเปลี่ยนคุณค่าของมนุษย์ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งหรือพื้นที่ในวัฒนธรรมใดๆของโลกผ่านการพัฒนาในด้านสถาปัตยกรรมนะคะหรือทางเทคโนโลยีการวางแผนผังเมืองหรือว่าการออกแบบภูมิทัศน์นะคะและเกณฑ์ข้อที่สามที่เป็นพยานหลักฐานที่ยอดเยี่ยมค่ะหรือหาที่เสมอเหมือน ไม่ได้ของประเพณีนะคะแล้วก็วัฒนธรรม หรือวัฒนธรรมที่ยังคงอยู่หรือสูญหายไปแล้ว และแน่นอนค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้มีการเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาร่วมกับมาสัมผัสกับความสวยงามที่เมืองโบราณแห่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเองเนี่ยก็ได้แห่แหนมาที่นี่กันอย่างต่อเนื่องนะคะมากมายจนหลายฝ่ายเนี่ยมีความกังวลค่ะว่าการที่นักท่องเที่ยวมากันมากมายขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมอาจจะทำให้โบราณสถานเนี่ย ชำรุดได้นะคะรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่จะมีให้แก่นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่จอดรถก็ดีหรือว่าจะเป็นห้องน้ำก็ดีเนี่ยยังมีไม่เพียงพอกับนักท่องเที่ยวนะคะโดยทางจังหวัดเพชรบูรณ์เองก็ได้มีการประสานหน่วยงานค่ะคุณผู้ชมที่จะดำเนินการเร่งจัดสรรเรื่องของงบประมาณค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะที่จะแก้ไขในปัญหาเรื่องของสุขาแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่จะเพิ่มเข้ามาให้กับนักท่องเที่ยวในอนาคตค่ะ เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปของกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะคะที่จะบอกเล่าในเรื่องของแอปพลิเคชันเพื่อประชาชนจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข เสนอ พี่หมอขอแชร์ ตอนแอปพลิเคชันเพื่อประชาชน สวัสดีครับ วันนี้พี่หมอจะมาแชร์เรื่องราวของเทคโนโลยีอันทันสมัย ที่กรมการแพทย์และหน่วยงานต่างๆในสังกัดพัฒนาขึ้น เพื่อให้การบริการประชาชนเป็นไปได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งในปัจจุบันสมาร์ทโฟนได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของทุกๆคนอยู่แล้ว การใช้งานแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสาร การทำธุรกรรม หรือความบันเทิงต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่แทบทุกคนสามารถทำได้ใช้เป็น และยังช่วยในเรื่องราวของความสะดวก รวดเร็ว ประหยัดเวลา สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้น กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข จึงมีการพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อการให้บริการประชาชน ซึ่งในปัจจุบันมีหน่วยงานในสังกัดกรมการแพทย์ทำการพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อให้บริการในรูปแบบต่างๆ เช่น แอปพลิเคชัน ดี เอ็ม เอส ห่วงใย โดยกรมการแพทย์ แอปพลิเคชันสำหรับผู้ป่วยยาเสพติดและญาติ ซึ่งจะคอยช่วยกันดูแล คอยติดตาม รวมถึงวางแผนการดูแลต่อเนื่องสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องยาและสารเสพติด และยังช่วยเรื่องของการนัดหมายผู้ป่วยให้เข้าพบแพทย์ที่โรงพยาบาลอีกด้วย แอปพลิเคชัน ดี เอ็ม เอส Telemedicine โดยกรมการแพทย์ แอปพลิเคชันสำหรับปรึกษาการแพทย์ทางไกล โดยผู้ป่วยสามารถใช้บริการนัดหมายเพื่อปรึกษาการแพทย์ทางไกล นัดรับยาต่อเนื่อง ผ่านโรงพยาบาลในสังกัดกรมการแพทย์ แอปพลิเคชันในกลุ่มโรงพยาบาล สำหรับผู้เข้ารับบริการต่างๆของโรงพยาบาล โดยสามารถตรวจสอบข้อมูล ประวัติการนัดรักษา ประวัติการใช้ยาหรือการแพ้ยา การวินิจฉัยโรค สิทธิในการรับบริการ และข้อมูลข่าวสาร ความรู้ต่างๆ จากโรงพยาบาล แอปพลิเคชันในกลุ่มสถาบันเฉพาะทาง ที่ผู้เข้ารับบริการสามารถตรวจสอบประวัติการรักษา ตรวจสอบสิทธิการรับบริการ การนัดหมายเข้ารับบริการ รวมไปถึงข้อมูลความรู้ คำแนะนำในการรับประทานยา และการปฏิบัติตัวขณะรับการรักษา ผ่านแอปพลิเคชันของสถาบันต่างๆ เหล่านี้ได้ แอปพลิเคชันในกลุ่มโรคมะเร็ง เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้เข้ารับบริการต่างๆ ของโรงพยาบาลที่ให้การรักษาในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งโดยเฉพาะ โดยสามารถเรียกดูข้อมูลทั่วไป ข้อมูลสิทธิ์ในการรับบริการ ข้อมูลการนัดหมาย คิวการรับบริการ ผลการตรวจ ประวัติการใช้ยา และประวัติการรักษาต่างๆ ได้ผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเทคโนโลยีที่ล้วนแล้วแต่พัฒนาขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้ารับบริการของสถานบริการต่างๆ ในสังกัดกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ที่สามารถเข้าถึงบริการต่างๆ ได้ บนอุปกรณ์โทรศัพท์ หรืออุปกรณ์พกพาต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย ทุกที่ ทุกเวลา ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางครับ ตามปณิธานและความตั้งใจของเรา ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต กรมการแพทย์ยินดีให้บริการครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต
ค่ะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมในช่วงสัปดาห์แรกของเอเชียนเกมค่ะคุณผู้ชมมีดราม่าบางประเด็นเกิดขึ้นนะกับการแข่งขันเทนนิสชายเดี่ยวนะนั่นก็คือนัดที่ควอนซุนอูเนี่ยแข่งกับบูมกสิดิตสำเร็จนะคะซึ่งคุณผู้ชมคงจะเห็นข่าวไปมากมายเกี่ยวกับกรณีของควอนซุนอูระบายอารมณ์โกรธนะคะหลังจากพ่ายแพ้ให้กับไทยเราด้วยการฟาดแร็กเกตจนพังยับนะคะแถมยังไม่ยอมจับมือกับบูมกสิดิตหลังจบเกมอีกด้วยนะคะหลายๆคนก็มีความเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ต่างกันไปแต่ถ้าสำหรับที่เกาหลีนั้นไปในทางเดียวกันเลยก็คือวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของควอนซุนอูอย่างรุนแรงนะซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ได้เดินทางไปขอโทษทีมชาติไทย แล้วก็เขียนจดหมายด้วยลายมือเพื่อขอโทษสังคมกับการกระทำที่ไม่เหมาะสมของตนเองนะคะแน่นอนค่ะคุณผู้ชมจากกรณีนี้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าที่ควอนซุนอูหัวร้อนได้ขนาดนี้เป็นเพราะว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ได้เกณฑ์ทหารหรือเปล่านะคะวันนี้ดิฉันก็เลยอยากจะเล่าถึงสิทธิพิเศษของพลเมืองชายเกาหลีกับการเกณฑ์ทหารให้คุณผู้ชมฟังกันค่ะโดยปกติแล้วนะคะคุณผู้ชมชายเกาหลีเนี่ยจะต้องเข้ารับใช้ชาติทุกคนเมื่อมีอายุครบ ยี่สิบ ปีนะคะโดยสามารถผ่อนผันได้ถึงอายุ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งภายหลังเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนกฎนะคะสำหรับศิลปินไอดอลชายนะคะสามารถที่จะผ่อนผันได้จนถึงอายุ สามสิบ ปีแต่มีอาชีพหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่ได้สิทธิพิเศษในการยกเว้นการเกณฑ์ทหารนั่นก็คือนักกีฬานั่นเองนะคะสำหรับนักกีฬาถือว่าเป็นชนชั้นสูงสุดของพลเมืองเกาหลีอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชื่อเสียงที่โด่งดังมีคนรู้จักได้รับการยกย่องจากคนในสังคมซะยิ่งกว่าดาราดังเสียอีกนะคะทีนี้สิทธิพิเศษดังกล่าวไม่ใช่ว่านักกีฬาทุกคนจะได้รับเหมือนกันหมดนะคะคุณผู้ชมมีข้อกำหนดดังนี้คือ กรณีที่นักกีฬาได้เหรียญจากการแข่งขันโอลิมปิกนะคะอันนี้เหรียญใดก็ได้ค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นทองเงินทองแดงอันนี้จะได้รับการยกเว้นทั้งหมดแต่ถ้าเป็นกรณีของเอเชียนเกมนั้นจะแตกต่างออกไปค่ะคุณผู้ชมก็คือคุณจะต้องได้เหรียญทองเท่านั้นนะคะแต่ถึงไม่ได้เหรียญก็มีกรณีหนึ่งที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้มีการยกเว้นให้เป็นพิเศษก็คือในช่วงฟุตบอลโลกในปี สองพันสอง นะคะที่ทางเกาหลีใต้เนี่ยได้อันดับ สี่ เข้ารอบรองชนะเลิศทางรัฐบาลก็มีการยกเว้นให้ค่ะแล้วก็ให้เข้าไปฝึกขั้นพื้นฐานในระยะเวลาหนึ่งเดือนแทนนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีเกณฑ์อีกยิบย่อยเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษานะคะต้องจบปริญญาเอกเท่านั้นหรือว่าถ้าจบประถมก็ไม่ต้องเป็นทหารนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ายกเว้นไม่ได้จริงๆเนี่ยนักกีฬาบางคนหรือว่าดาราบางท่านก็จะใช้วิธีการว่าขอเข้ากรมไปก่อนก็แล้วกันในช่วงที่ก่อนที่จะอายุ ยี่สิบห้า เพื่อที่จะได้ออกมาแล้วอยู่ในช่วงที่ฟอร์มตัวเองกำลังพีคพอดีอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวสิทธิพิเศษของนักกีฬานะคะเราจะมาต่อกันที่ผลงานของเอเชียนเกมส์ของทัพนักกีฬาไทยเมื่อวานนี้กันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ทัพนักกีฬาไทยได้เหรียญเงินมาเพิ่มด้วยนะคะคุณผู้ชมจากทางด้านของมวยหญิงรุ่น ห้าสิบ กิโลกรัมนั่นก็คือหวานจุฑามาศรักษัตริย์นะคะซึ่งรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเธอพ่ายแพ้ให้กับอูยู่จากจีนเจ้าภาพไปอย่างน่าเสียดายนะคะโดยแพ้แบบเป็นเอกฉันท์ด้วยนะคะไทยเราก็คือได้เหรียญเงินกลับบ้านไปนะซึ่งเหรียญเงินเหรียญนี้คือเหรียญรางวัลแรกในเอเชียนเกมของสมาคมมวยบ้านเราด้วยนะคะถึงจะเสียดายแต่ก็ถือว่าหวานจุฑามาศทำดีที่สุดแล้วค่ะแล้วก็ รอให้กำลังใจเธอต่อได้เลยนะคะในกีฬาโอลิมปิกปีหน้าเพราะว่าเธอได้โควต้าไปปารีสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะคุณผู้ชมเรายังได้ลุ้นมวยชายกันต่อในรุ่นของ ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมกับกี้รุชการจันตรงค่ะซึ่งเอาชนะโอแทบอมจากเกาหลีเหนือมาได้แล้วก็จะไปพบกับฮาราดะชูไดจากญี่ปุ่นในรอบรองชนะเลิศนะคะแน่นอนว่ากี้มีเหรียญทองแดงตุนอยู่แล้วนะคะก็ไปลุ้นกันต่อว่ากี้จะได้เข้าชิงแล้วก็คว้าโควต้าโอลิมปิกปีหน้าได้หรือเปล่านะคะมาทางด้านของฝั่งกีฬากันบ้างนะคะเราก็ได้มาอีกหนึ่งเหรียญเงินเหมือนกันเมื่อวานนี้ค่ะจากวิ่งผลัด สี่คูณร้อยเมตรหญิงนะคะโดยไม้แรกเนี่ยจะเป็นทางด้านของสุภาวรรณทิปัตย์ค่ะไม้สองก็คือจะเป็นสุภานิชภูลเกิดนะคะไม้สามออนอุมาเชษฐาค่ะแล้วก็ไม้สี่เป็นสุการดาเพชรรักษาก็ต้องบอกว่านักกีฬาของเราเนี่ยทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าไล่ทางด้านของจีนเนี่ยไม่ทันจริงๆนะคะโดยเหรียญทองเป็นของจีนเหรียญเงินเป็นของเราแล้วก็เหรียญทองแดงเป็นของบาเรนค่ะส่วนวิ่งผลัด สี่คูณร้อยเมตรชายนะคะคุณผู้ชมที่ลงแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเมื่อวานนี้เหมือนกันนะคะไม้หนึ่งเป็นณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดมค่ะไม้สองเป็นสรอัตดาบบังนะคะไม้สามชยุทธคงประสิทธิ์แล้วก็ไม้สุดท้ายเนี่ยก็คือเทพบิวภูริพลบุญสอนนะคะที่เพิ่งจะได้เหรียญเงินเอเชียนเกมไปก็ปรากฏว่าไทยเข้าที่สี่นะคะคุณผู้ชมไล่ไม่ทันทางด้านของเกาหลีที่ได้เหรียญทองแดงจริงๆนะคะโดยเหรียญทองก็จะเป็นของจีนเจ้าภาพนะคะเหรียญเงินเป็นญี่ปุ่นแล้วก็เหรียญทองแดงเป็นของเกาหลีใต้นะคะเอาเป็นว่าลุ้นให้กำลังใจทัพนักกีฬาไทยกันต่อได้เลยนะคะยังมีลุ้นเหรียญรางวัลอีกหลายชนิดกีฬาทีเดียวเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
เอ๊ะ ใครไลน์มา
แม่ ยุงลายมา
ฮะ ยุงไลน์มา ฮะโห
ช่วยกัน ปิด ปรับ เปลี่ยน ปล่อย ปฏิบัติ
รับทราบปฏิบัติ
ใครไลน์มาก็ไม่สำคัญเท่ายุงลาย เพื่อลูกห่างไกลไข้เลือดออก เพราะยุงลายมันร้ายกว่าที่คิด
กลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะช่วงนี้เรายังอยู่กับกีฬาเอเชียนเกมค่ะคุณผู้ชมกับกีฬาที่ถูกบรรจุในเอเชียนเกมเป็นครั้งแรกกับกระแสที่โด่งดังนั่นก็คือกีฬา e-sport นะคะซึ่งวงการ e-sport เนี่ยต้องเรียกได้ว่าเติบโตค่ะแล้วก็ทำผลงานในเอเชียนเกมเอาไว้ได้อย่างดีทีเดียวนะคะโดยเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า นี้ค่ะคุณผู้ชม กีฬา e-sport เก็บได้ทั้งเหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงเลยนะคะ เหรียญทองได้จากทีเดชทรงสายสกุลนะคะ หรือว่าทีดีคีน และเหรียญเงินได้จากพัฒนศักดิ์วรนันท์ค่ะ หรือว่าจุ๊บจุ๊บนะคะ ซึ่งในสองเหรียญที่ได้เนี่ยมาจากเกม อี เอ Sport เอฟ ซี นะคะ ซึ่งนักกีฬาไทยชิงกันเองนะคะ ส่วนเหรียญทองแดงอีกสองเหรียญเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมได้จากเกม Arena of Valor ค่ะ หรือว่า อาร์ โอ วี นะคะ แล้วก็ Dream ทรี Kingdom ทู ค่ะ ซึ่งก็นับว่ากีฬา Asian Games ในครั้งนี้เนี่ย e-sport ไทยของเรานั้นผลงานโดดเด่นมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม ทีนี้กีฬา e-sport เนี่ยก็แข่งขันจบไปหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่ายังมีกระแสของนักกีฬา e-sport ของจีนที่เรียกได้ว่าฮือฮากันไปในโลกโซเชียลไทยไม่น้อยเลย เพราะว่านอกจากจะมีรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาแล้วก็ชวนมองเนี่ย พวกเขาก็ยังเป็นนักกีฬาที่มีความเก่งกาจนะคะ แล้วก็ได้รับการยอมรับเป็นแถวหน้าของโลกด้วยนะคะ คนแรกค่ะที่ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักนะคะ นั่นก็คือจู้ป๋อเฉิงนะคะ หรือที่เรียกว่าพาราบอยนั่นเองนะคะ ป๋อเฉิงเนี่ยเป็นนักกีฬาที่ลงแข่งในเกม Peace Elite นะคะ หรือว่าที่หลายๆคนรู้จักในชื่อของ พับ จี Mobile นั่นเองนะคะ เขาเป็น Pro Player สังกัด Nova Esport แล้วก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นเทพแห่ง พับ จี Mobile นะคะ แล้วก็ยังถูกยกย่องอีกว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกนะคะ มีรายได้จากการเล่นเกม พับ จี Mobile เป็น สิบ สิบ ล้านในช่วงเวลาไม่กี่ปีนะคะ โดยเดบิวต์ก้าวเข้าสู่เส้นทางของผู้เล่นระดับอาชีพตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ซึ่งปัจจุบันเขามีอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมในเรื่องของความเก่งกาจเนี่ย ป๋อเฉิงเนี่ยเขาก็พาทีมชาติจีนของเขาเนี่ยนะคะคว้าเหรียญทองได้เป็นผลสำเร็จโดยป๋อเฉิงเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์นะคะหลังจากที่คว้าเหรียญว่าสิ่งที่ทำให้เขาได้รับชัยชนะในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นเพราะเสียงเชียร์ของกองเชียร์นะคะแล้วก็กลยุทธ์ที่วางมานะคะแล้วก็ยังกล่าวอีกว่าผมเนี่ยคว้าแชมป์มาแล้วหลายครั้งแต่ก็ไม่สำคัญเท่ากับการคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมส์ในครั้งนี้นะคะโดยเขาเนี่ยอยากจะให้ Peace Elite ในเวอร์ชั่นของเอเชียนเกมที่เขาเล่นไปเนี่ยนะคะได้ถูกปล่อยสู่สาธารณชนเพื่อที่คนทั่วไปเขาจะได้ประลองความเร็วกันนะคะเมื่อถูกนักข่าวถามว่าจะฉลองเหรียญนี้ยังไงดีล่ะป๋อเฉิงก็บอกว่า ผมจะขอทานของอร่อยก่อนครับ อันนี้คือตอบเหมือนน้องวิวกุลวุฒิตอนที่ได้แชมป์โลกเลยนะคะ ถ้าพูดถึง community ของวงการ e-sport ก็ต้องบอกว่าชื่อของพาราบอยเนี่ยเป็นอะไรที่โด่งดังสุดๆเลยนะคะคุณผู้ชม โดยช่อง YouTube ของเขาเนี่ยมีชื่อว่า Nova Paraboy ค่ะคุณผู้ชมมีผู้ติดตามมากถึง สี่จุดเจ็ดสี่ แสนคน แล้วก็มียอดเข้าชม คลิปนะคะรวมทั้งช่องแล้วเนี่ยประมาณเกือบ สี่สิบ ล้านวิวนะคะ ซึ่งสิ่งที่คนในโลกโซเชียลฮือฮาก็คือว่าปอเฉิงหรือว่า Paraboy เนี่ยนะคะคุณผู้ชมมี character ที่เหมือนหลุดออกมาจากพระเอกซีรีส์เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า character พระเอกซีรีส์จีนหลายเรื่องมักจะเขียนให้พระเอกเล่นเกมเก่งแบบขั้นเทพหล่อและก็รวยนะคะซึ่งหลายคนก็ไม่คิดว่าชีวิตจริงเนี่ยจะมีผู้เล่นที่ perfect แล้วก็หน้าตาดีขั้นเทพขนาดนี้นะ นอกจากปอเฉิงแล้วนะคะคุณผู้ชมในเอเชียนเกมครั้งนี้ก็ยังมีนักกีฬา e-sport อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือผู้เล่นที่โด่งดังในระดับซุปตาเป็นตำนานของวงการ Dota ทู เลยทีเดียวนะคะ คนคนนั้นเนี่ยก็คือหวังฉุนยู่ค่ะ หรือว่าที่ใครๆหลายคนรู้จักเขาในชื่อของอาเมะหรือว่าอาเม่นั่นเอง ซึ่งคนคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นผู้เล่น Dota ทู ที่ขึ้นทำเนียบว่าหล่อที่สุดในจีนเลยนะคะ ชุนยู่หรือว่าอาเม่เป็นเป็นผู้เล่นในตำแหน่ง carry ค่ะคุณผู้ชมหลายคนที่เล่นเกมแนว MOBA ก็น่าจะรู้จักตำแหน่งนี้ดีนะคะ เพราะว่า carry เนี่ยจะเป็น killer part ที่เป็นตัวแบกทีมนั่นเองนะคะ อาเม่ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งใน carry ที่ดีที่สุดในโลกค่ะคุณผู้ชมเป็น pro player มากประสบการณ์นะคะ เข้าสู่เส้นทางอาชีพตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเอง เหมือนกับ Paraboy เลยนะคะ ปัจจุบันอาเม่อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ เล่นให้กับทีม แอล จี ดี แล้วก็ถูกตั้งค่าตัวสูงถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ ด้วยความที่ Dota ทู เนี่ยคุณผู้ชมเป็นวงการที่ให้ค่าตอบแทนสูงมากๆเลยนะคะ ก็เลยทำให้อาเม่เนี่ยเป็น pro player ที่เรียกได้ว่าร่ำรวยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีบุคลิกที่จะค่อนข้างไปทางขรึมๆ introvert สักนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าแม้เขาจะเก่งกาจมากเพียงใดค่ะคุณผู้ชม อาเม่ก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้ชื่อว่าราชาไร้บัลลังก์ค่ะ เพราะว่าเขาไม่เคยประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ระดับโลกอย่าง The International หรือว่า ที ไอ เลยนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเศร้าแหละคุณผู้ชม แล้วก็เป็นหลุมลึกที่อยู่ในใจของอาเม่มานานทีเดียวนะคะ ซึ่งในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง อาเม่ก็เบรกตัวเองค่ะจากการแข่งขันในระดับอาชีพนะคะ ไปแต่งคอสเพลย์บ้าง ไปรับงานโฆษณาบ้างนะคะ stream เกมบ้าง แต่ในที่สุดแล้วค่ะ เจ้าชายเต่าแห่งวงการ Dota ทู ก็ตัดสินใจกลับมาเล่น Dota ทู อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่หยุดเล่นไปเป็นปี กลับมาในฐานะของนักกีฬาทีมชาติจีนในศึกเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า และก็สามารถพาทีมชาติจีนเนี่ยเอาชนะทีมชาติมองโกเลียในรอบชิงชนะเลิศคว้าเหรียญทองไปได้เป็นผลสำเร็จนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวของนักกีฬา e-sport ของจีนที่เป็นที่พูดถึงแล้วก็ประสบความสำเร็จในเอเชียนเกมส์ครั้งนี้ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
เสน่ห์มรดกของไทย สู่ความเกรียงไกรระดับโลก ร่วมกันรักษาสมบัติล้ำค่า ผลักดันสงขลาสู่มรดกโลก
ค่ะกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้นะคะกับ ช่วงเรื่องเล่าในต่างแดนนะคะคุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินเพลงของ Ed Sheeran นะคะที่มีชื่อว่า Castle on the Hill ใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปชมปราสาทที่เรียกได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจของ Ed Sheeran นะคะปราสาทนี้มีชื่อว่า Framlingham ค่ะคุณผู้ชมปราสาท Framlingham ก็อยู่ที่ Framlingham Suffolk ประเทศอังกฤษนะคะเป็นปราสาทที่มีความเก่าแก่อายุยาวนานถึง แปดร้อย ปีนะคะถูกสร้างขึ้นโดยโรเจอร์บิกอตค่ะเอิร์ลแห่งนอร์ฟอล์กนะคะปราสาทแห่งนี้มีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะไม่มีหอกลางหรือว่าป้อมนะคะโดยทั่วไปแล้วปราสาทจะมีหอกลางนะคะที่เอาไว้เป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่เก็บอาวุธอาหารเป็นบ่อน้ำหลักทำให้อยู่รอดได้ในช่วงถูกล้อมแต่เขาบอกว่าหอคอยนี้เนี่ยสร้างโดยโรเจอร์บิชอปโรเจอร์บิกอตแข็งแกร่งมากจนไม่จำเป็นต้องมีหอกลางก็ได้นะคะอย่างไรก็ตามปราสาทแห่งนี้ตกอยู่ภายใต้การถูกล้อมอย่างแท้จริงค่ะเมื่อโรเจอร์บิกอตสนับสนุนการต่อต้านกษัตริย์จอห์นนะคะก็เลยถูกล้อมแล้วก็ยึดปราสาทได้ในปีคศหนึ่งสองหนึ่งหกในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า และ สิบหก ปราสาทแฟรมิงแฮมกลายเป็นของตระกูลโมเบและฮาวเวิร์ดค่ะมีการต่อเติมอิฐที่ทันสมัยนะคะกลายเป็นที่พักอาศัยที่มีความหรูหราใหญ่โตมั่งคั่งท่ามกลางสวนพักผ่อนอันกว้างขวางอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบหก เนี่ยปราสาทแห่งนี้ก็ทรุดโทรมลงอย่างมากนะคะหลังจากที่ทีโอฟิลัสผู้นำตระกูลฮาวเวิร์ดคนสุดท้ายประสบปัญหาด้านการเงินจนต้องขายปราสาททิ้งนั่นเองต้องบอกว่าปราสาทแห่งนี้ถูกเปลี่ยนมือมาเยอะแยะมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีช่วงหนึ่งเนี่ย ถูกใช้เป็นเรือนจำสำหรับนักบวชคาทอลิกด้วยนะคะแล้วก็ท้ายที่สุดก็ถูกขายให้กับเซอร์โรเบิร์ตฮิชามในเวลาต่อมา และหลังจากการเสียชีวิตของเซอร์ฮิชามค่ะคุณผู้ชมปราสาทนี้ถูกใช้เป็นที่พักพิงให้กับคนทุกข์ยากนะคะเป็นที่อยู่อาศัยให้กับผู้ป่วยโรคระบาดนะคะถัดมาก็ถูกใช้เป็นศาลบ้างนะคะเป็นห้องตัดสินคดีความฝึกซ้อมห้องประชุมห้องทำงานสถานีดับเพลิงก็เคยเป็นมาแล้วนะเรียกได้ว่าเปลี่ยนสถานะเยอะมากจนในที่สุดค่ะคุณผู้ชมทางกระทรวงโยธาธิการซึ่งเป็นกระทรวงที่บุกเบิกในเรื่องของมรดกอังกฤษเนี่ยก็ได้เข้ามาดูแลปราสาทแห่งนี้ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม นั่นเองนะคะและด้วยความที่ปราสาทมีอายุมากขนาดนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมทางด้านของนักอนุรักษ์ก็ได้มีการบูรณะปราสาทค่ะคุณผู้ชมเมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นการกำจัดวัชพืชหรือว่าต่อเติมปูนที่ชำรุดนั่นเองนะคะแล้วก็ถามว่าทำไมถึงกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเอ็ดชีแรนก็เพราะว่าเอ็ดชีแรนมีบ้านเกิดอยู่ที่แฟรมมิงแฮมนั่นเองค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะรายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันแล้วก็ทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ